สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วในช่องของ Rodjeep Welcome ทุกคน to สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ทุกคนเป็นปีที่น่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเราจะพัฒนาตัวเองใช่ไหมแล้วเราก็จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน เรามีความรู้สึกว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดี แต่แค่การที่เราจะบอกว่าเราจะทำให้ปีนี้เป็นปีที่ดี มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นสำหรับเรานะการปรับกิจวัตรของเราหรือการปรับนิสัยของเราทุกๆ ปี จะทำให้เราใกล้เป้าหมายของเราขึ้นได้ อย่างที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่ามีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่ทำแต่สิ่งเดิมๆแต่คาดหวังให้ผลลัพธ์มันเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นปีนี้ทุกคนเราจะไม่ทำสิ่งเดิมๆเราต้อง learn และ unlearn ให้เป็น learn คือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ unlearn คือการแบบทิ้งสิ่งที่เราผิดพลาดไปในอดีต มันจะทำให้เราก้าวหน้าขึ้นไปได้เรื่อยๆ ถ้าเราไม่ยอม unlearn อะสิ่งที่เราเรียนรู้ที่มันผิดไปแล้วอะมันก็จะเหมือนแบบถ่วงให้เราอยู่กับที่ วิดีโอนี้เราจะมาแชร์ healthy habits ที่เราอยากเปลี่ยนแปลงแล้วก็เก็บไว้ในปี สองพันยี่สิบห้า กัน ทุกคนก็ลองไปดู habit ตัวเองว่าเราควรจะเปลี่ยนตรงไหนไหมหรือเราควรจะเก็บตรงไหนไว้ไหม มันเป็น process ของการ unlearn กับ relearn เราขอเริ่มจากสิ่งที่เราอยากเปลี่ยนแปลง มันมีอยู่ สาม อย่างด้วยกัน อันแรกเลยคือการดูแลสุขภาพ ปกติเราออกกำลังกาย สี่ ครั้งต่ออาทิตย์ใช่ไหม เราจะเปลี่ยนเป็น ห้า ครั้งต่ออาทิตย์ คือเราอยากดูแลร่างกายให้มากขึ้น เราจะ weight ให้มากขึ้นเพราะว่าเราอยากมีกล้าม ทุกคนเห็น baby muscle ของเราไหม ไม่เห็น เราจะวิ่งอย่างต่อเนื่องขึ้น เราจะกลับมานับแคลอรี่ นับโปรตีนสักพักหนึ่งเพื่อให้ร่างกายของเรากลับมาอยู่base พื้นฐาน หรือมันก็คือการทำ calorie deficit นั่นแหละ ภาษาไทยคืออะไร calorie deficit ไทย มันคือการกินให้น้อยกว่าใช้ ทุกคนปัจจุบันอะเปอร์เซ็นต์ไขมันของเราค่อนข้างจะสูง คือประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เราอยากลดกลับมาเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นเราจะมาโฟกัสเรื่องการลดไขมันมากกว่าจะลดน้ำหนัก น้ำหนักเราอาจจะขึ้นก็ได้ไม่เป็นไร เราโอเคมากๆ แต่เปอร์เซ็นต์ไขมันของเราต้องลดลง แล้วเราก็จะดูแลเรื่องอาหารให้มากขึ้น คือจะกิน clean มากขึ้น ทุกคนการดูแลสุขภาพอะปีที่แล้วเราอาจจะไม่ได้เน้นมากขนาดนั้น แต่ปีนี้มันเป็นหนึ่งในหลักๆ ของเราเลยที่เราอยากเน้น ฉะนั้นในอนาคตทุกคนก็อาจจะเห็นเรื่องของการออกกำลังกายมากขึ้น หรือการดูแลสุขภาพมากขึ้น ก็มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง ข้อที่ สองที่เราอยากเปลี่ยนแปลงก็คือการหาแนวทางใหม่ๆของช่อง ช่อง Rodjeep เป็นช่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง ส่วนมากจะเกี่ยวกับเรื่องของ mindset เพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอก แต่ในอนาคตเรารู้สึกว่าเราอยากพูดถึงเรื่องอย่างอื่นด้วย เรื่องของการเงิน เรื่องของสุขภาพ การสรุปหนังสือ การพูดถึงการเรียนต่างๆของเรา เรารู้สึกว่าปีหน้าเราอยากทำวิดีโอสไตล์ใหม่ๆดู ฉะนั้นทุกคนไม่ต้องสงสัยไปนะว่าถ้าปี สองพันยี่สิบห้า มันมีวิดีโอแปลกๆโผล่ขึ้นมาในช่องของเรา มันคือการที่เรากำลังทดลอง ลองดูว่าวิดีโอแบบไหนจะเติบโตในช่องของเราได้มากขึ้น อีกอย่างที่อยากทำเกี่ยวกับช่องเลยนะ คืออยากทำเวิร์กช็อปทุกคน เรารู้สึกว่า community ของเราก็โตขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วความครีเอทีฟในจิตใจของเราก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน รู้สึกว่าอยากเจอคนดูให้มากขึ้น ปีหน้า อาจจะมีเวิร์กช็อปหรือเปล่า หรืออาจจะแบบมีกิจกรรมอะไรที่ทุกคนสามารถมารวมตัวกันได้ แต่ทุกคนก็อย่าคาดหวังว่าจะเป็นงาน meeting งานแบบใหญ่ๆมันอาจจะเป็นแบบกลุ่มเล็กๆ มีแบบไม่กี่คน ก็เดี๋ยวลองไปคิดกันดู อาจจะแบบปลายปีอะไรก็ได้ คือยังไม่อยู่ในหัวเลยตอนนี้แต่รู้สึกว่าอยากทำ ถ้าทุกคนมีไอเดียอยากเห็นช่องของเราทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้ เดี๋ยวจะลองไปคิดดู ข้อที่ สาม ที่เราอยากเปลี่ยนแปลงคือเราอยากเรียนรู้และทดลองให้มากขึ้น ทุกคนเราเป็นคนชอบเรียนมาก เรียนเพื่อเป้าหมายอะไรสักอย่าง อย่างเช่นการเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ตอนที่เราแบบจะสอบ เอ็น สี่ อ่ะ เราแบบเรียนเยอะมากอ่ะ คือวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงทุกวัน อันนี้คือการที่แบบเราเรียนเพื่อเป้าหมายอะไรสักอย่าง ปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากกลับมาเรียนเพิ่มขึ้น หรือการทำอะไรสักอย่างเพื่อเป้าหมายมากขึ้น แบบเป็นเป้าหมายใหม่ๆอ่ะ หรือเราอาจจะทำ challenge ให้มากขึ้น อย่างเช่น เรียนภาษาเกาหลี สามสิบ วันจะเป็นยังไง challenge ออกกำลังกายต่างๆ challenge พิมพ์เร็วขึ้น challenge no buy month challenge ต่างๆ ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ต คือเราอยากลองทำมาก ไม่ใช่ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เราไม่เคยอยากลองทำ challenge พวกนี้นะ แต่เรารู้สึกว่ามันใช้ discipline มันใช้ความพยายามสูงมาก ในการที่จะจบ challenge challenge หนึ่งแล้วแบบมันยากมากอะแต่เรารู้สึกว่าปี สองพันยี่สิบห้า เราจะทำได้ เราจะเป็นคนที่มี discipline สูงขึ้นกว่านี้ ทุกคน discipline เป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรามากๆ เรามาถึงทุกจุดในชีวิตได้ด้วย discipline เราเชื่อว่าอย่างนั้น discipline self regulation self control คือ สาม อย่างเนี้ยมันคอนเซปต์เดียวกันใช่ไหม เรารู้สึกว่าเราเกิดมาแบบ naturally มี สาม อย่างนี้ ฉะนั้นเราเป็นคนชอบวางแผน เราเป็นคนชอบทำตามแผน แต่เราก็ค่อนข้าง flexible เหมือนกัน บางทีมันก็อาจจะไม่สำเร็จเพราะว่าความ flexible ของเรา ก็มาดูกันว่าปีนี้จะเป็นยังไง ต่อมาเป็นสิ่งที่เราอยากเก็บไว้ จะมีอยู่ สี่ อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือตื่นมาอ่านหนังสือตอนเช้าที่ระเบียง ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเจาะจงมาก สิ่งนี้มันเป็นส่วนหนึ่งใน morning routine ของเรา แต่เรารู้สึกว่าเราชอบมากที่มันเป็นส่วนแรกของ morning routine เราอยากเก็บไว้ให้มันเป็นส่วนแรกตลอดไป ทุกคนเรารู้สึกว่าการที่เราตื่นเช้ามาแล้วก็นั่งริมระเบียงอะทำให้เรารู้สึกสงบชีวิตไม่ได้เร่งรีบ และการที่เราอ่านหนังสือทุกวันอะมันก็เหมือนแบบมีอะไรให้คิดถึงทุกวัน เป็นการพัฒนาความคิดของเราทุกวัน ทุกคนเราจะเล่ากิจวัตรตอนเช้าของเราให้ฟัง คือถ้าเราตื่นนอนมาปุ๊บปึ๊กไปแปรงฟัน แปรงฟันเสร็จแล้วอ่ะเราก็จะหยิบหนังสือแล้วก็ออกไประเบียงทันทีเลย จากนั้นอ่ะเราก็จะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆ แล้วก็แบบดูวิวข้างนอกตอนพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น มันเป็นอะไรที่ฟินมาก จากนั้นก็อ่านหนังสือ ตอนเช้าอ่ะมันจะอ่านหนังสือได้แบบ flow มาก เพราะว่ามันไม่มีอะไรรบกวน ก็เป็นส่วนที่เราชอบที่สุดในช่วงเช้า อย่างที่สองแน่นอนว่ามันคือ morning routine ของเรา ทุกคนการที่เรามี morning routine ตอนเช้าอ่ะมันจะช่วยให้เราใช้ชีวิตทั้งวันได้อย่างมีความมั่นใจมากขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าเรามี small win ตั้งแต่ตอนเช้า ถ้าวันไหนที่เราตื่นมาแล้วรู้สึกว่าวันนี้ทำไมมันรู้สึก fail fail วันนี้มันรู้สึกแบบอึดอัดยังไงก็ไม่รู้อะคือเรารู้เลยว่าถ้าเราทำ morning routine อะเราจะรู้สึกดีขึ้น ฉะนั้นวันที่เรารู้สึกไม่ค่อยดีเราก็จะทำ morning routine นานหน่อย มันจะทำให้เราจาก negative กลายเป็นว่ามาอยู่ตรงกลางได้ หรือกลายมาอยู่ฝั่ง positive มากขึ้น ตอนนี้เรายังใช้ Dream Journal เหมือนเดิม เราคิดว่าอีกประมาณแบบครึ่งเดือนน่าจะจบเล่มละ ก็เดี๋ยวต้องมาคิดอีกทีว่าจะทำอะไรต่อหลังจาก Dream Journal อาจจะไม่เขียน journal แล้วแล้วทำแค่แบบ morning routine แทน แต่ยังไงก็ตามมี morning routine แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อันที่ สาม ที่เราอยาก keep ไว้คือการออกกำลังกาย ทุกคนเราออกกำลังกายแบบ consistent มาประมาณ หนึ่ง ปีแล้ว รู้สึกมั่นใจในร่างกายของตัวเองมากขึ้นอะไม่ใช่มั่นใจเพราะว่ารูปร่างนะ มั่นใจเพราะความแข็งแรง เรารู้สึกว่าเราทนมากขึ้น เป็นหนึ่งใน สาม อย่างที่เราอยากเน้นมาก ๆ ในปีนี้ เราอยากสร้างกล้ามเนื้อให้มากขึ้นแบบจริง ๆ ทุกคน ปลายปีทุกคนอาจจะเห็นกล้ามของเราขึ้นมาแบบเห็นได้ชัด อุ๊ย ถ้ามันเกิดขึ้น คือมันก็มีนิดนึงนะตอนเนี้ย เห็นไหม การออกกำลังกายเรารู้สึกว่ามันสำคัญมาก คือไม่ว่าทุกคนจะอายุเท่าไหนอะออกกำลังกายเลยวันนี้ จริง ๆ ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งดี ทุกคนการป้องกันอะมันง่ายกว่าการรักษานะ ทุกคนอยากออกกำลังกายเพราะว่าอยากสุขภาพดีตอนนี้ หรืออยากออกกำลังกายเพราะว่าหมอสั่งให้ออกตอนเราป่วย ลองไปคิดดูทุกคนการออกกำลังกายสำคัญกับคุณภาพชีวิตที่ดีมาก อันที่ สี่ อย่างสุดท้ายคือจัดตารางชีวิตของเราใน Notion เราเริ่มใช้ Notion มาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วแบบมันเปลี่ยนชีวิตมากๆ คือเราเป็นคนค่อนข้างชอบจัดการชอบวางแผนต่างๆอยู่แล้ว ถ้าเราไม่มี Notion ตอนแรกอะเราก็ใช้ Planner หรือไม่ก็จดใน iPad คือยังไงเราก็ต้องมี Planner ของเรา มี Second Brain ของเรา แต่ Notion เป็นแหล่งรวมที่แบบ perfect ที่สุดที่เราเคยเห็นมา เป็นการจัดการชีวิตของเราในทุกส่วนใน Notion ฉะนั้นเราแบบเป็นแฟนคลับ Notion มาก เราอยากแนะนำให้ทุกคนจริงๆ ถ้าทุกคนอยากใช้ชีวิตให้มีระบบมากขึ้น มองเห็นแบบแผนในชีวิตของตัวเองมากขึ้น มี second brain ของตัวเองเพื่อ brain ตรงเนี้ยจะได้ไม่ต้องทำงานหนัก คือคนเรามันไม่สามารถจดจำทุกอย่างได้หมดหรอก ฉะนั้นเราต้องมี second brain ในการที่เราจะ dump ข้อมูลต่างๆ ลงไป แล้ว Notion เป็นตัวเลือกที่ดีมาก อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่าเราชอบจริงๆ ถ้าทุกคนจะได้อะไรจากการดูวิดีโอนี้ไปอ่ะ อยากให้เป็นการเริ่มใช้ Notion เรารู้สึกว่าประเทศไทย Notion ไม่ค่อยแบบเป็นที่แพร่หลายเท่าไหร่ แต่มัน popular มากเลยนะในหมู่ชาวต่างชาติ นั่นแหละทุกคนไปใช้จริง Notion อันนี้ก็คือ habit ทั้งหมดที่เราอยากเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็อยากเก็บไว้ ไม่รู้ว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะมี healthy habits อะไรที่โผล่ขึ้นมาในชีวิต แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา เรารู้สึกขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมเดินทางด้วยกัน คือมีคน message มาหาเราเยอะมากว่าดีใจที่มีช่องนี้ เราก็ดีใจเหมือนกันที่เราทำช่องนี้ มาสรุปทุกอย่างนะ สิ่งที่เราอยากเปลี่ยนแปลงก็คือ หนึ่ง ดูแลสุขภาพให้มากขึ้น สร้างกล้ามให้มากขึ้น สอง หาแนวทางใหม่ๆของช่อง Rodjeep สาม เรียนรู้และทดลองให้มากขึ้น ส่วนสิ่งที่เราอยากเก็บไว้ หนึ่ง อ่านหนังสือเป็นอย่างแรกตอนเช้าที่ระเบียง สอง morning routine ของเรา สาม การออกกำลังกายแบบ consistent สี่ การจัดตารางชีวิตใน Notion สิ่งที่เราพูดทุกคนก็ลองเอาไปสะท้อนกับชีวิตของตัวเองดูได้ อันไหนที่ทุกคนรู้สึกว่าปรับใช้ได้ก็ลองเอาไปปรับดู อย่างที่เราบอกเสมอว่าชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สิ่งที่เราจะเปลี่ยนปีนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ดีอยู่แล้วก็ได้ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาใช้เวลาร่วมกัน เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย